ต้นรักก็อต-ริชชี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แฟนคลับคอมเมนต์สนั่นค่ะ ความรัก 6 ปีของก๊อต อิทธิพัฒน์และริชชี่อรเนตรส่อแววถึงทางตันแล้วหรือเปล่า เมื่อล่าสุดมีแฟนๆจับสังเกตได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูไม่เหมือนเดิม บวกกับในสตอรี่ TikTok สาวริชชี่ก็มีแต่ความโศกเศร้า โพสต์คล้ายคนอกหัก เช่นเดียวกันกับหนุ่มก๊อตที่มีการโพสต์ภาพวิวธรรมชาติที่ว่างเปล่าไร้แคปชั่นใดๆ โดยมีคอมเมนต์จากแฟนคลับอย่างมากมายเข้าไปบอกว่าขอให้มีความสุขกับเส้นทางใหม่ที่ก๊อตเลือกเดิน ยังรักและให้กำลังใจไม่ว่าสายไป ถ้าจะกลับมารักกัน อยู่คนเดียวคิดทบทวนกลับมาพิสูจน์รักใหม่ ไม่ว่าพี่ๆจะเป็นยังไงก็รักทั้งสองฝ่าย ความว่างเปล่ามันซ่อนบาดแผลที่โหดร้าย ถ้าคิดว่าเขาเป็นอากาศก็ปล่อยผ่าน แต่ถ้าเป็นลมหายใจต้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองใหม่ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณคนรักดีๆหายาก เขารักคุณหมดหัวใจ เหนื่อยก็พักแต่ตอนนี้คนเคียงข้างน้องคนเดิมไม่อยู่ด้วยแล้ว เข้มแข็งและผ่านไปด้วยกัน หวังว่าจะเจอคนที่ดีและรักก๊อตคนเดียวเหมือนริชชี่ กลับไปคุยกันและปรับตัว เชื่อว่าริชชี่ต้องยอมรับและยอมปรับเพราะริชชี่รักก๊อตหมดหัวใจ เรื่องนี้เท็จจริงแค่ไหนหรือเป็นเพียงการคาดเดาของชาวเน็ตเท่านั้น ต้องรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่เองดีกว่าค่ะ